สบายดี สวัสดีพี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kar V.P. มื้อนี้กะสิพาทุกคนนั้นมา มื้อนี้เฮาสิพาไปตัดหลักฮั้วมาเฮ็ดตะกร้า ตอนนี้เฮาหว่านกล้า หว่านกล้าไว้แล้ว เฮาก็สิไปเฮ็ดหลักฮั้ว ตัดหลักฮั้วมา ไม้ เฮาฮอดป่าแล้วตอนนี้ก็ได้ ตัวนี้เป็นต้นหมากขามป้อม ตัวนี้บ่ตัดดอก เป็นหมากขามป้อม บ่ตัดมัน หมากขามป้อม เฮาจะบ่ตัดต้นหมากขาม เจ็บเด้ มีแล้วแนวแทง มีแล้วแนวแทง นี่ ข่อยมากับหลานข่อยสองคนนี่ หลานน้อยข่อยสิแบกซ่อยนี่ เจ้าสิแบกซ่อยข่อยบ่
แบก
ห่าน แบกได้แล้ววะ หลานน้อยก็สิแบก ไปตัดกันเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ นี่เฮาสิตัดเอา เฮาสิตัดเอาไม้ไปเฮ็ดหลักฮั้วตะกร้า เอา บ่เอายาวก็ได้เนาะ เอามาแบกก่อน เจ้าแหละแบก ย่างมา เอาตามใส่กัน มาได้ไหม เอาบ่ตัวนี้ เอาบ่คูณ
มันขี้ร้าย เอาโลด
ยับมาแน่ ตากล้องก็ได้ บ้ากล้องให้ ออกไปแล้ว ออกไว้ ถ้าสิหลุดใส่ไว้
แบกเมือก่อนนะแม่ ไอ้คอน แบกเมือก่อนนะแม่
ผู้ละ
นี่แบกเอานะแม่นี่ เด้แบกเมือก่อนเด้อ แบกเมือเถียง แบกเอานะแม่
50 แล้ว
เอาเมือไว้อยู่เถียงแล้วเอามาใหม่เด้อ
เด้อ เมื่อยเด้
ปะไม้ตัวนี้ ไปแบกเมือ แบกแล้วแหละมาเด้อ ไปย่าง ระวังล้มเด้อ
มา หลานข่อยแบกไม้เมือซ่อย
ไปย่าง ย่าง เมือส่งแล้วเอามาเด้อ ย่างเบิ่งหนทางแน่
มาพี่คุณ ตอนนี้เฮาก็แบกมาฮอดพี้แล้วพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ตัดสำเร็จแล้ว บัดนี้เฮาก็สิแบกไป แล้วเฮาก็สิฝัง ฝนก็กำลังตกมาอยู่ตอนนี้ เม็ดฝนฝอยสนายิบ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  หนักขนาดใด เมื่อยส่ำใดเฮาก็ต้องทน เพราะเฮามันจน ไม่ได้รวยคือใครเขา <laughs> เมื่อยมาก เมื่อยอีหลี เมื่อยอีหลอ เจ็บบ่าเด้ โอ๊ย ถ่ายคลิปไปพร้อม ว่าฝนตกแหละ นี่ฮอดตากล้าแล้ว ฮอดตากล้าแล้วทุกคน เห็นบ่กล้าข้อย ข้อยหากะหว่านได้มื้อหนึ่ง พอดีตอนนี้ก็ฝนก็ตกฮำอีกแล้ว ฝนกำลังตกอยู่ตอนนี้ เฮากำลังขุดหลักฮั้วเฮ็ดฮั้วตากล้า แม่ข้อยกับเอื้อยข้อยอยู่พู้น หว่านกล้าวานนี้ มื้อนี้ก็ฝนตกฮำอีก โอ้ย พอดีงาม พอดีงาม แหลมเอาคูณเฮาว่ะ แหลม แหลม ฟ้า ฝนกำลังตก เห็นบ่ทุกคน นี่ฝนกำลังตก อุ้ย นี่พี่น้อง ข้อยสิมาให้เจ้าเบิ่งวิธีเฮ็ดฮั้วตากล้า มา เฮาสิสักเอา จับให้เฮากล้อง นี่ เอ้ย ตัวนี้เฮายังบ่แหลมแล้ว ก็อยากก้ม นี่พี่น้อง เฮาก็แหลมให้มันเป็นหกเหลี่ยมนี่ เฮาแหลมปลายมัน เฮาก็สักเอา คันเฮาขี้คร้านขุด ตึกนี่ ตึกน่ะ 3 บาทเท่านั้น 3 บาทเท่านั้น ล้มเลย นี่ เอาอีกบาทหนึ่งเนาะ เพื่อความมั่นใจ มา ให้ เอาแล้วส่งกันเลย คือส่งกันพี่น้องเอ้ย สักแล้วนี่เฮาก็ได้ เฮาสิบ่ได้ไถหูดอีกบ่
ไถแล้ว
สักขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง นี่ เฮาต้องสักให้มันแน่นแน่น ถังลง ถังลง ส่ำนี้ก็ได้แล้ว นี่ <laughs> ตัวนี้แฮงเป็นตาย้าน พี่น้องเอ้ย ผู้แหลมคักอะไรนี่ มาเลย เอ้า หัวสิปบ อีกบาทหนึ่ง นี่เรียบร้อย
แผ่นดินจนสะเทือน
ยังอีก มาพี่บัดนี้
ใส่อีกลักหนึ่งพอดีนี่
นี่แหละ นี่ อันนี้เฮาก็เอากบกุ้งเห็ด
โอ้ย ไปมัดหอมใส่กบกุ้ง
เอ้า ยังบ่เสือ นี่ อีกประมาณ 6 วันเฮาสิมาอัปเดตว่ากล้าเฮาสิงามส่ำใด ตอนนี้กล้าเฮากำลัง หมดแดงดิ อ๋อ หมดแดงดิ ไป ไป
ซักแล้วเลยนะ
นี่มาซักตัวนี้
เอาในแม่ลำนี่ฮะ
โอ้นะ มันบ่มีแนวเลย อ๋อ หมดแดงดินคูณ
จ้ะ
หมดแดงดินเข้าผูก ผูก ขาส่งกัน บ่เป็นตาสิเข้าเลย นั่นเจ้า เอานี่เนาะ เอาจะซัก เอา อุ้ย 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 นี่ โอ้ย บ่แล้วบ่ทั่วเด้
เหลือบ่ล่ะ
เหลือแล้วบักหลายหลัก เอาแล้ว เขาว่ากินได้ครบดีอีหลี
เพิ่นอยากสู้ค่ะ
บ่
เห็ดกะติมดแดงดินกบ
ให้เลย ส่งกัน
เอ้ย ผู้บ่าวเพิ่นกะมื้อนั้นหล่อ นี่ตายืดๆ
ว่าเป็นตาซัง
พัดโตใหญ่พัดบ่ได้ใส่ พัดโตใหญ่พัดบ่ได้ใส่
โอ้ มันหนักเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย เรียบร้อย บัดนี้หลักสุดท้ายแล้วบัดนี้ มื้ออื่นเฮากะเอาฮาวมานี่ นี่
ก็สลูเอาฮาว เห็ดคือเพิ่นสิเมือปีนกอไม้
นี่กล้าข่อยพี่น้อง หากะตกได้สองมื้อนี้ ฝนกะตกฮำอยู่ย้อยย้อยย้อย ไปบัดนี้ นี่ แม่ข่อย เอื้อยข่อย บ่แม่นแม่ข่อย แล้วเลยพี่น้องพูน ซุมข่อยซักหลักฮั้วแล้วเลยพูน ป้า ฮั้วตาก้าข่อย ก็สิอยู่อยู่บ่นี่ ข่อยเฮ็ดฮั้วป้องกันช้าง ย้านช้างมากินกล้า ป้าพี่น้องบัดนี้ เฮาสิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เมือก่อนบัดนี้ ขอจบคลิปนะจ๊ะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้หน่อยจ้ะ